เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนมาคาเฟ่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะที่ลาดกระบังนะคะ
อ่า
ชื่อคาเฟ่ว่า เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ค่ะนี่ลำใหญ่มากค่ะทุกคน
เจ็ดสี่เจ็ดอ่า อันนี้เป็นเครื่องบินจริงๆเลยนะเออ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนไปขึ้นเครื่องกันค่ะนะคะ
อ่า
ตามมาเลยค่ะตามมาเลย
นี่นะครับ
ผู้โดยสารพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าเครื่องแล้วเมื่อกี้เราซื้อตั๋วมาแล้วนะ
ใช่ค่ะซื้อตั๋วมาแล้ว
เราได้ boarding pass มาแล้ว
ค่ะ เขาเรียกว่า boarding pass เออนี่ค่ะเป็น
เออเนี่ยเหมือนจริงด้วยนะเดี๋ยวให้ดูให้ดูหน่อย
boarding pass ค่ะนี
อันนี้ราคาเท่าไหร่
่ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ่า
ตั๋วก็สามารถไปแลกเครื่องอ่าเครื่องดื่มได้นะคะ
อ่า
ตามมาเลยค่ะตามมาเลย
เดี๋ยวตามไปเลยครับนี่นะครับ
ที่นี่ก็จะมีชุดชุดอ่าชุดแอร์แล้วก็ชุดกัปตันให้เช่าด้วยนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่ามีชุดให้เช่าด้วย อ่า เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
หุยลำใหญ่มากดูล้อพี่ลุง
ล้อใหญ่มาก
ล้อใหญ่มาก
นี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับลำใหญ่มากผมให้ดูนี่ ใหญ่จริง
ใหญ่มาก
อันนี้เรามาครั้งที่สองแล้วนะที่นี่
ใช่ค่ะ
เออ
เราจะพา
เดี๋ยวให้ดู
เราจะพาผู้โดยสารทุกคนไปขึ้นเครื่องค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในเขาบอกว่าอลังการมากผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหนแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเรามาโหตั้งแต่เกือบเกือบเกือบสองปีแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านใน โอ้นี่ครับเครื่องบิน ใหญ่มาก
มาค่ะตามมา
อ่านี่
เข้ามาข้างในก็จะเย็นสบายนะคะเพราะเป็นห้องแอร์ค่ะนี่
อ่า เดี๋ยวพาไปดูที่นี่ก็จะสามารถเข้าไปห้องกัปตันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูห้องกัปตันเลยดีกว่า
มีสองชั้นนะคะชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนค่ะ
เออแล้วฉันรักเธอเหรอ
นี่ นี่ก็คือเขาตกแต่งเป็นแบบเครื่องเขาเรียกว่านะเครื่องบินจริงๆเลยอะค่ะเนี่ย
เออ อ่า นี่นะครับข้างในนี่เป็นโครงเหล็กของเครื่องบินจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดู
หืม สวยมาก
อันดาไปตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอ๋อนี่ไงเรานั่งเล่นตรงนี้ได้เออ
นี่นะคะก็มีมุม
ระหว่างนั่งรอนั่งรอ
มุมนั่งเล่นมุมถ่ายรูปนะคะ
อันนี้คือ first class หรือเปล่า
ใช่ค่ะ first class ค่ะ แล้วก็มีเขามีชุดแอร์ชุดแบบกัปตันให้ใส่ด้วยนะคะ
อ่า ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมเช่าชุดเฮ้ยนั่นไงไปดูห้องกัปตันดีกว่าว่างพอดีเลย
ร้อยห้าสิบบาท เออไปดูห้องกัปตันดีกว่า
อ่า
อยากเห็นใครอยากเห็นห้องกัปตันคะ
นี่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวดาวจะพาไปดูห้องกัปตันค่ะ
นักบินดาว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องกัปตัน
กัปตันดาวนะคะ
เออนี่เราสามารถเข้ามานั่งห้องกัปตันจริงๆได้เลยนะ
ใช่คือแบบเราจะรู้เราจะเห็นว่ากัปตันเขามีอะไรบ้างนะคะตรงนี้นะคะ
อ่าดาวลองนั่งลองนั่งหน่อยเราจะขับเครื่องบินแล้ว
พร้อมหรือยัง
เอออ่ะ
รัดเข็มขัดก่อนนะคะทุกคน
เออดิ
เฮ้ย
เออ
เบรกอยู่ตรงไหน
<laughs> นี่นะครับดาวมาขับเครื่องบิน
อันนี้น่าจะเป็น take off ใช่ปะนี่
อ่า นี่นะครับเฮ้ยมันมันคือแบบข้างในเครื่องบินจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่ ใช่ค่ะ น่าจะเป็นแบบของที่แบบกัปตันใช้จริงๆเลยนะคะ
อ่า นี่นะครับ เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่ลาดกระบังนะครับ
ก็ก็ไม่รู้ปุ่มอะไรเยอะแยะมากเลยนะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูต่อ
ถ่ายรูปก็สวยนะคะ
จุดต่อไป
มุมนี้นะคะ นี่ค่ะ
อ่า นี่ครับห้องกัปตัน
ใคร ใครอยากมาเป็นแอร์เป็นกัปตันก็มาที่นี่ได้นะคะ
อ่า เออ เดี๋ยวไปดูเรื่องโซนอาหารดีกว่า
ใช่ค่ะ
โซนเครื่องดื่ม เขาบอกว่าอะไรนะ กาแฟที่นี่ อ่า ผลิตจากอะไรนะ ชาวของเกษตรกร
เชียงรายค่ะ
อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นกาแฟนำเข้านะครับ เป็นแบบช่วย ช่วย อ่า เกษตรกรไทย
จะได้มีรายได้สู่ชุมชนนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างกัน
ค่ะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้พี่เขาขึ้นมาก่อน
ก็คือมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ
นี่
อยากขึ้นเครื่องบินมาที่นี่เลยค่ะ เจ็ดสี่เจ็ดค่ะ
อ่า ไปดาว นี่นะครับ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างกัน
ค่ะ
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกัน
คือให้ทุกคนดูว่ามันลำใหญ่จริง
อ่า เดี๋ยวดาว เดี๋ยวเราจะไปจบที่ปีกนะ
ๆอ๋อ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ อ่า โอเค นี่ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวให้ดูทุกมุมเลยนะ นี่ บรรยากาศข้างในเย็นสบายนะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ที่นั่งก็คือแบบดีมากหรูมากเลยนะคะ เป็นเก้าอี้อย่างดีเลยค่ะ
เออมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ไง เราสามารถมาสั่งเครื่องดื่มได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือตั๋วสามารถนำมาแลกเครื่องดื่มได้นะคะเราซื้อมา
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็สามารถแลกเครื่องดื่มร้อยราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลยนะคะ
อ่า นี่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งแรก เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน ดูดูก่อน ตรงนี้มีหูครัวซอง
อุ้ย ครัวซอง
น่ากินมาก ดูดิ
โอ้ ยน่ากินมาก
ใช่เลยครับ ไม่เป็นไร <laughs> โอเค นี่ครับ ผมมาดูครัวซอง อ่า
อืมทุกคนคือแบบเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนี่คือแบบน่ากินมาก
เดี๋ยว อ่าเฮ้ยไปดูไปดูตรงปีกดีกว่า ปีกเครื่องบิน อ่า มีมุมถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ อ๋อ เราจะเห็น เครื่องบิน
อ๋อเห็นเป็นทั้งลำเลยปีกอยู่ตรงนี้
ใช่ นี่ไงปีกเครื่องบิน นี่นี่หางเครื่องบินอยู่ตรงนี้
โหทุกคนให้ดูว่ามันใหญ่มากเลยนะ
อ่า
ลำใหญ่มาก
นี่ดาวเดินเดินเดินไปทางโน้น เออ นี่ครับ นี่ ลำใหญ่มาก
โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ก็คือที่เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ค่ะทุกคน
ใช่ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยเขามีมุมถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ดาว
อ๋อ
มาลองยืนหน่อย
สีสดใสเห่มือนชุดเลยเนาะเออ
นี <laughs>
ใครไม่มีชุด inbox มานะคะ มีขายค่ะ
ขายทุกอย่าง <laughs> อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อน เดี๋ยวไปจบ
ไป
เอ่อตรงนี้กัน ชอบนะ ข้างในเย็นสบายมากเลย นี่นะครับ เออ
ค่ะ
นี่นะครับ อ่ะ โอเค เผื่อใครอยากมานะครับ ผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่ ลาดกระบังนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับ รีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน